ข้อแตกต่างสำคัญเรื่องการเงินของข้าราชการกับพนักงานเอกชนเนี่ยหลักๆมีอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องแรกคือข้าราชการเนี่ยเขามีเงินบำนาญอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องที่2ครับข้าราชการจะต้องลงทุนในกองทุนกบข.คำถามสำคัญครับจึงอยู่ที่ว่าถ้าเราเป็นข้าราชการเราจะวางแผนการเงินอย่างไร และเราควรเลือกแผนการลงทุนในกบข.เนี่ยแผนไหนคุ้มค่าที่สุด คลิปนี้ มีคำตอบครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมเปรม The Money Lab EP ที่แล้วครับผมพูดถึงการวางแผนการเงินของพนักงานบริษัทเอกชนไปแล้ว แต่ว่าคิวของวันนี้ครับเป็นของข้าราชการกันบ้างข้าราชการครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตามหัวคลิปเนี่ยจะมีความแตกต่างอยู่2เรื่องสำคัญ ก็คือข้าราชการครับเขาจะมีเงินบำนาญของเขาอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้จะมาเปิดเผยตัวเลขด้วยว่าถ้าเราเป็นข้าราชการตั้งแต่อายุ24ทำงานยาวจนไปถึง60ครับเราจะมีเงินบำนาญเดือนละเท่าไหร่เป็นอย่างน้อย แล้วก็เรื่องที่2ครับคือการลงทุนในกองทุนกบข.เพราะว่าข้าราชการครับจะต้องถูกหักเงินเดือนทุกๆเดือนเนี่ยไปอย่างน้อย 3% เพื่อเข้ากบข.แล้วรัฐมาสมทบให้อีก 5% ของเงินเดือนเรา แล้วผมจะมาเปิดเผยตัวเลขอีกเหมือนกันครับว่าถ้าเราเริ่มถูกหักเงินตั้งแต่อายุ24จนยาวไปถึง60ปีเนี่ยเราจะมีเงินจากกบข.เท่าไหร่และแผนการลงทุนกองทุนไหนคุ้มที่สุดแต่ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาตรงนั้นครับผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันมีหลักการมาจากอะไรแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างผมสรุปมาเป็น5ขั้นตอนเหมือนอย่าง EP ที่แล้วของภาคเอกชนเลยครับเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยหลักการที่ผมใช้นะครับก็คือพีระมิดทางการเงินครับเจ้าพีระมิดทางการเงินเนี่ยเขาเป็นหลักการวางแผนการเงินระดับโลกเลยนะบอกว่าสิ่งที่เราควรทำครับควรเริ่มจากตัวฐานของพีระมิดฐานที่กว้างที่สุดครับเรื่องแรกที่ต้องจัดการเนี่ยก็คือจัดการกับสภาพคล่องเสร็จแล้วครับไปปกป้องความมั่งคั่งของเราเรียกง่ายๆว่าซื้อประกันนั่นแหละเสร็จแล้วครับก็ค่อยไปออมเงินแล้วก็ไปลงทุนต่อยังไงก็ตามระหว่างทางเนี่ยอย่าลืมการวางแผนภาษีด้วยทำยังไงจึงจะเสียภาษีน้อยลงแล้วได้ผลประโยชน์กับเรามากที่สุดหลักสำคัญของพีระมิดทางการเงินเป็นแบบนี้ครับ พอหลักสำคัญเป็นแบบนี้ครับผมจึงสรุปมาเป็น5ขั้นตอนที่เราจะต้องทำกันครับ ซึ่งถ้าเอาตามปกตินะครับ5ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยไม่นับขั้นตอนที่0นะครับเพราะว่าเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันแต่ว่าไอ้5ขั้นตอนนะครับของภาคเอกชนเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นภาคเอกชนครับเราจะต้องทำทั้ง5ขั้นตอน แต่ถ้ากรณีที่เราเป็นข้าราชการ หลักสำคัญครับคือเราต้องทำขั้นตอนที่1ถึง3เท่านั้นครับเพราะว่าขั้นตอนที่4กับ5เนี่ยรัฐจัดการให้เราแล้วบางส่วนครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดในมุมมองของผมนะครับว่าข้าราชการจะต้องจัดการก่อนก็คือจัดการกับรายรับรายจ่ายประจำเดือน เพราะว่าข้าราชการเขาเนี่ยครับอาจจะมีรายได้ที่ไม่ได้สูงมาก แต่ในระยะยาวครับรายได้เขาก็จะสูงเหมือนกัน แล้วอย่างที่2ครับก็คือยังไงข้าราชการครับก็จำเป็นจะต้องเตรียมเงินสำรองไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน เพราะว่าเราตอบไม่ได้ว่าถ้าดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาฉุกละหุกขึ้นมา หรือมีเรื่องที่ต้องใช้เงินขึ้นมาอย่างกระทันหันเนี่ยเราจะต้องมีเงินก้อนนี้สำรองไว้ครับ อย่างที่3ครับคือการโอนย้ายความเสี่ยงหรือว่าเพื่อปกป้องความมั่งคั่ง ถ้าให้พูดกันสั้นๆเลยก็คือการซื้อประกันนั่นแหละ ถึงแม้ข้าราชการครับจะมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้ว แต่ผมยังมองว่ามันยังมีค่าใช้จ่ายหลายรายการเหมือนกันครับที่สิทธิ์ของข้าราชการไม่ครอบคลุม ฉะนั้นครับข้าราชการเองก็ควรซื้อประกันไว้ด้วยเหมือนกัน แต่อาจจะซื้อประกันในมูลค่าที่น้อยกว่าพนักงานเอกชนครับ ส่วนขั้นตอนที่ 4 กับ 5 นะครับเดี๋ยวผมจะพูดสรุปทีเดียวตอนท้ายเลยครับ เรามาเริ่มดูขั้นตอนที่ 1 เลยว่าเราจะจัดการกับรายรับรายจ่ายประจำเดือนยังไง รายรับรายจ่ายครับผมแบ่งว่าช่วงอายุต่างๆครับควรมีรายรับรายจ่ายเนี่ยไม่เท่ากัน โดยค่าใช้จ่ายสีแดงครับก็คือค่าใช้จ่ายจำเป็นยังไงซะเราก็ต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายสีเหลืองครับก็คือค่าใช้จ่ายที่แบบเพื่อความสุข กินอาหารท่องเที่ยวงานอดิเรกต่างๆ อันนี้ค่าใช้จ่ายความสุข และอย่างสุดท้ายครับก็คือการเก็บเงินเพื่อต่อยอด ซึ่งถ้าเป็นเอกชนเนี่ยครับ อย่างน้อยที่สุดครับเราต้องออมเงินไว้เพื่อการเกษียณ แต่ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยเรามองหาความฝันเราได้เลย จะทำยังไงนะถึงจะตอบโจทย์ความฝันเราได้ เช่น ซื้อบ้านไหมซื้อรถไหมซื้อที่ดินไหมแบบนี้ครับเป็นอีกหนึ่งความฝันที่ต้องเก็บเงินไว้ครับ มาดูกันครับช่วงอายุ 24 เนี่ยผมมองว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นเนี่ยคงสูงสักหน่อยก็คือที่ 75% ค่าใช้จ่ายความสุขครับ 15% แล้วก็เก็บเงินครับ 10% ส่วนอายุ 31 ครับถึง 45 ปีครับค่าใช้จ่ายจำเป็นอยู่ที่ 70% ค่าใช้จ่ายความสุข 15% แล้วก็เก็บเงินครับที่ 15% ส่วนถ้าใครครับอายุ 46 ถึง 60 ปีครับค่าใช้จ่ายจำเป็นครับคงเหลือแค่ประมาณ 60% เท่านั้นค่าใช้จ่ายเพื่อความสุขเนี่ยประมาณ 20% แล้วก็เก็บเงินไว้อีก 20% ครับ ซึ่งผมได้สรุปมาคร่าวๆแล้วนะครับว่าถ้าใครอายุ 24 ถึง 30 ปีเนี่ย ถ้าเรามีเงินเดือนเท่านี้เราควรมีงบค่าใช้จ่ายแต่ละด้านเนี่ยตามที่ผมแบ่งไว้ยังไง ถ้าใครอายุ 24 ถึง 30 ปีครับสามารถแคปหน้าจอนี้แล้วไปบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้เลยครับ ต่อมาครับถ้าใครอายุ 31 ถึง 45 ปีครับเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอนี้ไปแล้วไปบริหารต่อได้เลยครับ สุดท้ายครับถ้าใครอายุ 40 ถึง 60 ปีผมให้เวลาเพื่อนๆ 5 วิครับแคปหน้าจอนี้ไปได้เลยครับ มาต่อเรื่องที่2กันครับที่เราจะต้องทำก็คือการเตรียมเงินสำรองกรณีฉุกเฉิน ซึ่งการเตรียมเงินสำรองตรงนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเตรียมกันที่ประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายจำเป็น ซึ่งตัวเลขที่ผมโชว์ในกรอบสีเหลืองนะครับคือตัวเลขขั้นต่ำก็คือ 3 เท่าของแต่ละช่วงอายุ จำเงินก้อนสีเขียวได้ไหมครับที่เป็นเงินเก็บเนี่ยเราครับควรเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาตุนไว้ธนาคารออมทรัพย์ซะก่อน เช่นถ้าเราอายุ 24-30 ครับเราควรมีเงินตุนเอาไว้ครับประมาณ 41,300 บาท ซึ่งถ้าเราเริ่มรับราชการเนี่ยตั้งแต่อายุ 24 ปีครับเราจะใช้เวลาประมาณ 2 ปีกับอีก 3 เดือนเพื่อให้ได้เงินก้อนนี้มาครับ ต่อมาครับถ้าใครอายุ 31-45 ครับก็เราควรเตรียมเงินไว้อยู่ที่ประมาณ 76,900 บาท และถ้าหากเงินก้อนนี้ครับ 41,000 เนี่ยเราไม่ได้เอาออกจากธนาคารไปไหนเลย เราใช้เวลาเก็บเงินเพิ่มอีกแค่ 11 เดือนเท่านั้นครับจึงจะได้ 76,900 ครับ ต่อมาครับอายุ 46-60 ปีบ้าง เราควรมีเงินสำรองเตรียมไว้อยู่ที่ 127,800 บาท ซึ่งถ้าไอ้ 70,000 กว่าบาทเนี่ยไม่ได้ใช้ เราก็จะใช้เวลาเตรียมอีกแค่ 5 เดือนเท่านั้นถึงจะได้ 120,000 ตรงนี้ครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 3 ก็คือการโอนย้ายความเสี่ยงแล้วก็ปกป้องความมั่งคั่ง พูดง่ายๆคือการซื้อประกันครับแต่ว่าไอการซื้อประกันตรงนี้ควรซื้อที่ประมาณ 0.8 ถึง 1.2 เท่าของเงินเดือน ซึ่งต้องเป็นค่าใช้จ่ายรายปีนะครับไม่ได้จ่ายทุกๆเดือน เราครับจะต้องเก็บเงินไว้จ่ายรวดเดียวครับตอนปลายปี มาดูที่คนอายุ 24 ถึง 30 กันบ้างครับ ประกันที่เราควรจะต้องพิจารณาเอาไว้ครับก็คือประกันค่ารักษาพยาบาลไหม เช่นถ้ามันเกิดอะไรนิดๆหน่อยๆครับเราก็ควรมีค่ารักษาพยาบาลชดเชยเอาไว้ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องประกันออมทรัพย์ไอ้ประกันออมทรัพย์เนี่ยครับมันก็คือการเก็บเงินรูปแบบหนึ่งนั่นแหละ อันนี้เพื่อนๆก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วกันครับ แล้วก็เรื่องที่3ครับก็คือประกันโรคร้ายแรง เพราะว่าเราตอบไม่ได้เลยว่าโรคร้ายแรงเนี่ยมันจะมาหาตัวเราเมื่อไหร่ เราก็ไม่มีทางรับรู้ได้ ฉะนั้นมีติดไว้ก็ดีเหมือนกันครับ ส่วนเรื่องเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายครับก็อยู่ที่ประมาณ 14,700 บาทต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งหารต่อเดือนมาครับก็เก็บเงินแค่เดือนละ 1,200 เท่านั้น แล้วค่อยเอาไปซื้อประกันครับ ต่อมาครับคนอายุ 31 ถึง 45 ปีครับเรื่องที่เราต้องกังวลเนี่ยครับยังคงเหมือนเดิมก็คือการรักษาพยาบาล การประกันโรคร้ายแรง แต่ว่าการออมเงินครับอาจจะเป็นลำดับที่รองลงมา และก็ต้องเริ่มพิจารณาถึงประกันชีวิตแล้วด้วย เพราะว่าเราอาจจะมีภาระครอบครัวมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นครับการมีประกันชีวิตติดไว้ครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่คนรุ่นต่อไปครับเราควรทำติดไว้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเบี้ยประกันครับควรจ่ายอยู่แค่ประมาณปีละ 29,300 บาทครับ ต่อมาครับสำหรับคนอายุ 46-60 ปีครับแน่นอนว่าเรื่องที่เราต้องพิจารณาอันดับต้นๆก็คือประกันชีวิต แล้วค่อยไปดูประกันค่ารักษาพยาบาล แล้วก็พวกโรคร้ายแรงต่างๆครับ ค่าเบี้ยประกันครับที่เราควรเตรียมไว้ก็อยู่ที่ประมาณปีละ 56,800 บาทครับซึ่งต้องบอกว่าการซื้อประกันนะครับสามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยเพราะว่าถ้าข้าราชการนะครับมีเงินเดือนเกิน 25,000 บาทขึ้นไปปุ๊บเนี่ยจะต้องเริ่มเสียภาษีแล้ว การซื้อประกันเอาไว้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถช่วยลดหย่อนภาษีของเราได้ครับ ส่วนถ้าใครนะครับทราบความสำคัญและก็ความจำเป็นในการซื้อประกันอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปวางแผนยังไงดีตรงนี้ครับผมสามารถวางแผนให้กับเพื่อนๆได้เพื่อนๆทุกคนครับสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วผมจะรีบติดต่อกลับไปเลยครับ ต่อมาครับการแบ่งเงินเก็บเป็นสัดส่วนและก็เริ่มลงทุน การแบ่งเงินเก็บครับก็ตามงบเก็บเงินเลยครับว่าถ้าอายุ 24-30 ครับเก็บเงิน 10% ของเงินเดือน 31-45 ครับเก็บ 15% 46-60 ครับเก็บ 20% ของเงินเดือน ต้องบอกว่าการเก็บเงินตรงนี้และถ้าเอาไปลงทุนเนี่ยมันคือการลงทุนที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากรัฐทำให้เรา ใครอยากมีเงินมากกว่าเดิมอยากส่งให้รุ่นต่อไปมากกว่าเดิมอาจจะต้องลงทุนเพิ่มขึ้น โดยระยะสั้นนะครับมันก็จะมีตั๋วเงินคลังบ้างหรือว่าตราสารตลาดเงินนะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูพวกนี้ครับจะสั้นกว่า1ปี ส่วนระยะกลางถึงยาวนะครับตั้งแต่1ถึง5ปีแล้วก็5ปีขึ้นไปครับก็จะมีทั้งหุ้นกู้ไหมอสังหาริมทรัพย์กองทุนหุ้น Forex ครับแล้วก็ Cryptocurrency ตรงนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆได้เพิ่มมูลค่าเงินของตัวเองกันครับ แต่ยังไงก็ตามครับก่อนที่เพื่อนๆจะลงทุนครับผมอยากให้คิดถึงความเสี่ยงควบคู่กับผลตอบแทนเสมออะไรครับที่มันได้มาอย่างรวดเร็วแน่นอนว่ามันก็มีสิทธิ์หายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันอยากให้เพื่อนๆชั่งใจตรงนี้ให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งครับ เห็นไหมครับว่า5ขั้นตอนที่ผมพูดไปเนี่ยมันจัดการได้ไม่ยากเท่าไหร่ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการควรเน้นแค่ขั้นตอนที่1ถึง3เท่านั้น4กับ5ครับใครทำเพิ่มได้มากใครไม่ทำก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไร แต่ตอนนี้ครับมาถึงคำถามสำคัญแล้วว่าแล้วกบข.เนี่ยเราควรเลือกลงทุนในแผนไหนดีแล้วสุดท้ายปลายทางเนี่ยตอนอายุ60ปีเราจะมีเงินออกมาจากกบข.เท่าไหร่และเราจะได้เงินบำนาญเท่าไหร่เราไปดูตัวเลขกันครับการลงทุนในกบข.ครับควรลงทุนในแผนไหนดีอันนี้ครับผมเก็บสถิติย้อนหลังมา10ปีของ3แผนแผนอื่นๆครับที่ผมไม่ได้เก็บมาเนื่องจากว่าอายุแผนครับอาจจะสั้นเกินไปจนผมมองว่ามันข้อมูลมันอาจจะยังไม่นิ่งครับผมอยากได้ที่มีอายุเกิน10ปีขึ้นไปผมจึงได้3แผนนี้มาครับซึ่งแผนที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาครับก็คือแผนสมดุลตามอายุแผนหุ้น65แล้วก็แผนหุ้น35ขอขยายความก่อนนะครับตัวแผนสมดุลตามอายุเนี่ยอันนี้ครับคือรัฐจะจัดสรรเงินเนี่ยตามความเสี่ยงตามเกณฑ์ของอายุเราว่าถ้าเราเด็กๆเนี่ยครับลงทุนในหุ้นได้เยอะหน่อย พอเริ่มมีอายุมากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะลดสัดส่วนของหุ้นเนี่ยลงมาแล้วก็ไปลงทุนในตลาดเงินมากขึ้นตลาดหนี้มากขึ้นแบบนี้ครับจะทำให้เราเสี่ยงน้อยลงตอนเราใกล้เกษียณครับ แต่แผนหุ้น65ครับบอกว่าเราครับกำหนดเลยนะว่าลงทุนในหุ้นเนี่ย 65% เสมอที่เหลือเนี่ยจะไปลดความเสี่ยงยังไงก็สุดแล้วแต่ แต่ว่ายังไงก็ตามต้องลงทุนในหุ้นไทย 35% เช่นเดียวกับแผนหุ้น 35 ครับคือลงทุนในหุ้น 35% เสมอส่วนที่เหลือเนี่ยจะลงทุนอะไรก็ว่ากันไป มาดูผลตอบแทนเฉลี่ย 10 ปีที่ผ่านมาดีกว่าครับ ผลตอบแทนเฉลี่ย 10 ปีครับบอกว่าแผนสมดุลตามอายุเนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ 5.14% ต่อปี ถ้าเป็นแผนหุ้น 65 ครับให้ที่ 5.85% ต่อปีแล้วก็แผนหุ้น 35 เนี่ยให้ที่ 4.69% เท่ากับว่าถ้าดูผลตอบแทนแล้วครับแผนหุ้น 65 เหมือนจะโดดเด่นที่สุด แต่ต่อมาครับมาดูความเสี่ยงกันบ้างชัดเจนเหมือนกันครับว่าแผนหุ้น 65 เนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่สุดก็คือ 7.40% มากกว่าของทั้ง2แผนนี้ แล้วอะไรล่ะคือคุ้มค่าที่สุด ความคุ้มค่าครับควรจะคิดจากผลตอบแทนครับหารด้วยความเสี่ยงก็คือผอหารคอของผมนี่แหละ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าผอหารคออันไหนครับได้มากที่สุดอันนั้นแหละน่าลงทุนที่สุด คำตอบจึงไปตกอยู่ที่แผนหุ้น 35 ครับผมเพราะว่าอัตราส่วนผลตอบแทนต่อความเสี่ยงครับมีค่าสูงที่สุดครับ แต่ต้องบอกว่าสถิติที่ผมเอามาโชว์อยู่เนี่ยครับเป็นสถิติย้อนหลัง 10 ปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดปัจจัยต่างๆก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดผมลองทำสมมติฐานดูครับว่าถ้าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 24 ครับจน 60 เนี่ยเราจะมีเงินออกจากกบข.เนี่ยเท่าไหร่ทดสอบด้วยการรันโปรแกรมทั้งหมด 500 ครั้งครับ ทดลองโดยเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยครับปล่อยให้รัฐหักเงินเราไป 3% แล้วก็สมทบมาอีก 5% ทุกๆเดือน สมมุติครับทดสอบไป 500 ครั้งตามความเสี่ยงที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ คำตอบก็คือ ด้วยมูลค่าเฉลี่ย 500 ครั้งที่ผมทดสอบเนี่ยครับแผนหุ้น 65 เนี่ยให้ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนที่สูงที่สุด รวมถึงกับว่าผลตอบแทนมูลค่าสูงสุดครับเขาให้เยอะกว่าอีกทั้ง2แผนเนี่ยเกือบ2เท่าแต่ยังไงก็ตามครับในเรื่องของมูลค่าต่ำสุดครับก็ต้องบอกว่าแผนหุ้น 65 ก็มีโอกาสให้ต่ำสุดเหมือนกันโดยที่ให้ต่ำสุดอยู่ที่ 1.5 ล้านครับในขณะที่แผนอื่นๆเนี่ยต่ำสุดไม่มีทางต่ำกว่า2ล้านได้ครับ สุดท้ายครับผมได้ทำดัชนีความคุ้มค่าขึ้นมาครับว่าตัวไหนเนี่ยลงทุนแล้วคุ้มที่สุดซึ่งถ้าตัวเลขไหนมากครับตัวนั้นก็จะคุ้มที่สุดครับถ้าสมมุติเรียงลำดับนะครับ3แผนว่าแผนไหนคุ้มที่สุดแผนไหนรองลงมาและแผนไหนต่ำสุดจะได้ผลเป็นแบบนี้ครับ คำตอบก็คือแผนสมดุลตามอายุครับจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับความเสี่ยง รองลงมาครับเป็นแผนหุ้น35แล้วอันดับ3ครับจึงเป็นแผนหุ้น65ครับ เรามาดูตัวอย่างการวางแผนการเงินกันครับว่าถ้าเริ่มต้นที่อายุ24ปีเนี่ยแล้ว60ปีจะเป็นยังไงกันบ้าง ขั้นตอนที่1ครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือมาจัดการกับรายรับรายจ่ายประจำเดือนนะครับถ้าแบ่งตามสัดส่วนอย่างที่ผมบอกนะครับตอนอายุ24เนี่ยเงินเดือน 15,000 ค่าใช้จ่ายจำเป็นครับอยู่ที่ 11,250 ค่าใช้จ่ายความสุขครับ 2,250 แล้วก็เก็บเงิน 1,500 ซึ่งผมก็ได้ประมาณคร่าวๆมานะครับว่าเราควรใช้จ่ายแต่ละเรื่องยังไงต้องบอกว่าค่าเช่าหอเนี่ยครับที่มันต่ำพิเศษแล้วผมติดดาวไว้ให้เนี่ย เพราะถ้าเราแชร์กับเพื่อนหรือถ้าเรามีแฟนครับและอยู่กับแฟนตรงนี้ครับก็จะลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าที่พักได้พอสมควรเลยครับ ต่อมาครับค่าใช้จ่ายความสุขก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะว่าจะวางแผนกันยังไงซึ่งผมชอบกินบุฟเฟ่ต์ซื้อเสื้อผ้าเก็บเงินเที่ยวแบบนี้ผมก็วางแผนเอาไว้ครับส่วนการเก็บเงินครับตรงนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับมาดูตามไทม์ไลน์กันบ้างครับขั้นตอนแรกเนี่ยก็อย่างที่ผมโชว์ไปสไลด์ตะกี้พอเสร็จปุ๊บครับเราต้องมาเตรียมเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉินที่ 41,300 บาทอันนี้ครับก็ใช้เวลา2ปีครับจากอายุ24เป็น26เสร็จแล้วครับสิ่งที่เราต้องทำอย่างที่3 4 5ก็คือเราต้องมาซื้อประกันครับโดยเก็บเงินเนี่ยเดือนละ 1,225 บาทซึ่งต้องบอกว่าตอนอายุ27ครับเงินเดือนเราก็เพิ่มขึ้นไปแล้วเราก็สามารถเก็บเงิน 1,225 บาทเพื่อซื้อประกันปลายปีที่ 14,700 บาทต่อปีได้แล้วครับและอย่างที่4ครับคือการเก็บเงินเพื่อลงทุนแต่ว่าอันนี้ครับเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้และอย่างที่5ครับโดยปกติถ้าเป็นเอกชนนะครับเราจะต้องเก็บเงินเพื่อการเกษียณเพื่อดูว่าเราจะมีเงินเกษียณเท่าไหร่แต่ข้าราชการไม่ต้องทำอะไรในขั้นตอนนี้ครับและสุดท้ายผลลัพธ์เป็นยังไงเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับผลลัพธ์ของนายบีนะครับถ้าทำทุกอย่างตามที่ผมพูดไปอย่างเคร่งครัดเนี่ยโดยมีการเปลี่ยนเงินสำรองกับซื้อประกันใหม่นะครับ2ครั้งก็คือตอนอายุ30กับ45สรุปว่านายบีจะมีเงินจากกองทุนกบขนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,017,000 บาทตอนอายุ60ครับอันนี้ได้เป็นเงินสดออกมาเลยจะมีเงินบำนาญที่เราได้รับต่อเดือนอยู่ที่ 58,000 บาทได้รับตลอดไปครับซึ่งต้องบอกว่ากรณีที่ผมยกตัวอย่างนี้ครับเป็นเคสที่นายบีไม่ได้ลงทุนเพิ่มเติมอะไรซึ่งถ้าหากใครอยากลงทุนเพิ่มอยากเห็นมูลค่าเงินมากกว่านี้ก็สามารถทำได้ครับโดยสรุปนะครับการวางแผนการเงินของข้าราชการเรามี4เรื่องหลักๆครับที่ต้องจัดการเรื่องแรกครับก็คือการจัดการกับรายรับรายจ่ายให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเรื่องที่2ครับคือเตรียมเงินสำรองเผื่อไว้กรณีฉุกเฉินเรื่องที่3ครับซื้อประกันครับให้ครอบคลุมในส่วนที่สิทธิข้าราชการไปไม่ถึงและเรื่องสุดท้ายซึ่งง่ายมากๆก็คือเปลี่ยนแผนการลงทุนตามที่เราคุยกันในวันนี้ครับถ้าหากใครชอบเนื้อหาสาระการเงินแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยครับสุดท้ายนี้ครับ The Money Lab สนับสนุนให้ทุกคนลงทุนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ